สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งตัวโปรแกรม Check Writer กันนะครับ ให้เราทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ Website compatbiz ดอท คอม นะครับ ไปที่ Company แล้วเลือก Check Writer ให้เราลาก scroll bar มาด้านล่างนะครับ มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดชุดติดตั้งโปรแกรมนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราทำการเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกที่ Extract All เสร็จแล้วให้ดับเบิลคลิกตัวไฟล์ Setup นะครับ ให้คลิกที่ More Info Run Anyway คลิกที่ปุ่ม Next Next ไปเรื่อยๆนะครับ รอโปรแกรมทำการติดตั้งสักครู่ให้คลิกที่ปุ่ม Close นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยจะมี shortcut Check Writer ที่หน้าจอ วิธีการเข้าใช้งานให้เราทำการดับเบิลคลิกไอคอนดังกล่าวได้เลย และนี่คือหน้าจอของโปรแกรมตัว Check Writer ครับ